สวัสดีค่ะ คนรักบ้านทุกๆท่านนะคะ พบกับเราสองคนอีกแล้วในรายการ NocNoc' Choice แน่นอน พบกับเราสองคนแบบนี้นะคะ ก็ต้องมีของเด็ดๆรอทุกท่านอยู่นะคะวันนี้รับรองว่ามันจัดหนักจัดเต็มมาก เตรียมกระเป๋าเงินของคุณให้พร้อมนะคะ เพราะว่าวันนี้กองทัพสินค้าเรามันจึ้งมากจริงๆค่ะ
ที่นอน NOOZ นะคะ เป็นยางพาราแท้ 100% เลยนะคะ รุ่นซันนี่นะคะ ขนาด 6 ฟุต แล้วก็หนา 8 นิ้วกันเลยทีเดียว
นี่เลย Bewell เก้าอี้ทำงานเพื่อสุขภาพรุ่น MBS มีพนักพิงสีขาวเทาเรียบหรูนะ
Bewell นะคะ แผ่นรองเมาส์เพื่อสุขภาพมีแบบนี้เลย
โอ้ Hoover One Power Jet เครื่องดูดฝุ่นดูดน้ำล้างพื้น 3 in 1 ประหยัดเวลาช่วยงานหนักให้เป็นเบาค่ะ
สำหรับใครนะคะที่อยากติดตามความเคลื่อนไหวโปรโมชั่นเด็ดๆของ NocNoc นะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook YouTube Instagram TikTok Twitter Line และเว็บไซต์ของ nocnoc.com ค่ะ
ค่ะ ส่วนใครนะคะที่ยังไม่ได้โหลดแอปพลิเคชัน NocNoc นะคะ อย่าลืมวันนี้นะคะเขามีแล้วใน Google Play และ App Store ค่ะ ใครที่ยังไม่มีรีบโหลดเลยนะคะ
นอกจากวันนี้รายการจะมีสินค้ามาลดกระหน่ำให้แล้วนะคะ วันนี้ในรายการของเราก็ยังมีโค้ดส่วนลดพิเศษมาให้ในรายการอีกด้วยนะคะ จะมีอะไรบ้างสินค้าในวันนี้ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะพี่แพร
ตื่นเต้นนะน้องบูม
ใช่ ไปเลยค่ะ นี่พี่แพรเวลาอยู่บ้านใช้เวลากับอะไรมากที่สุด
ตู้เย็น
ฮะทำอะไรอยู่ในตู้เย็น
เอ้าไม่ใช่ตู้เย็นงั้นห้องน้ำ
แปลกเข้าไปใหญ่ไปทำอะไรในห้องน้ำ
เอาแล้วมันอะไรล่ะคะน้องบูม
อ๋อนี่คิดว่าจะเป็นการนอนนะ ที่นอนอย่างเงี้ย
เออก็จริงเนาะเพราะว่าวันหนึ่งเราต้องนอนอย่างน้อยให้ได้วันละ8 ชั่วโมงเนาะ
ถูกต้องค่ะงั้นวันนี้บุมจะมานำเสนอที่นอนให้พี่แพรฟังนะคะ แล้วก็ให้คุณผู้ชมทางบ้านฟังด้วยเผื่อใครสนใจหรือว่ากำลังหาที่นอนอยู่นะคะ วันนี้นะคะบุมก็มีนี่เลยพี่แพร เป็นที่นอน NOOZ นะคะ เป็น
อืม
ยางพาราแท้ 100% เลยนะคะ เป็นรุ่นซันนี่นะคะ ขนาด 6 ฟุต แล้วก็หนา 8 นิ้วกันเลยทีเดียวพี่แพร
โอ้โหแค่ฟังชื่อก็รู้สึกน่าสนใจแล้วว่าคุณสมบัติเขามีอะไรบ้างคะน้องบูม
ยอด ใช่ค่ะ นี่เลยค่ะ เขาเป็นที่นอนยางพาราแท้นะคะ ผสานวัสดุเทคโนโลยีปรับสมดุลการนอน ช่วยรองรับสรีระได้ดีเยี่ยม ลดอาการปวดหลังจากที่นอนได้นะคะ ช่วยจัดเรียงกระดูกสันหลังนะคะ ให้เป็นแนวเส้นตรงถูกต้องตามสรีระศาสตร์นี่เลยสุดยอด
อ๋อ
นะคะ ออกแบบมาให้เข้ากับโฟมลักษณะพิเศษ เพิ่มความแข็งแรงทนทานให้กับที่นอนนะคะ แล้วก็ให้ความรู้สึกนุ่มสบายกว่าที่เคยนะคะ พร้อมป้องกันแบคทีเรียแล้วก็ไรฝุ่นนะคะ ไม่ก่อให้เกิดภูมิแพ้นะคะ สินค้านะคะยังรับประกันโครงสร้างถึง 10 ปีค่ะพี่แพร แล้วก็จัดส่งในรูปแบบที่นอนในกล่องติดตั้งสะดวกสบายด้วย
โอ้โห ฟังแล้วน่าสนใจมาก เพราะพี่รู้สึกว่าที่นอนเก่ามันยุบๆเนาะมันนอนแล้วมันปวดหลัง
โอเค วันนี้เตรียมเงินมาหรือยัง
เตรียมมาพร้อมช็อปค่ะ
จัดไป งั้นราคาปกติของเขานะคะ จะอยู่ที่ 15,500 บาทเนี่ยพี่แพร แต่วันนี้นะคะเราลดให้เหลือ 7,290 บาท
โอ้โห ลดไปกว่าครึ่งหนึ่งเลยอะ
สุดยอด ใช่ค่ะนี่ และพิเศษมากกว่านั้นนะคะ ที่เราบอกไปต้นรายการว่าเราจะมีโค้ดส่วนลดให้นะคะ นั่นก็คือโค้ด CONNC4 นะคะ นี่ลูกค้าสามารถเอาไปใส่ในโค้ดส่วนลดได้เลย ก็จะได้ลดอีก 15% นะคะ ไม่มีขั้นต่ำด้วยนะคะ แล้วก็ลดสูงสุดถึง 3,000 บาทเลยค่ะพี่แพร
แต่ทุกคนต้องรีบหน่อยนะคะ เพราะว่าเขามีสิทธิ์ให้เพียง 100 ท่านแรกเท่านั้นนะคะ แล้วก็สามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 28 กุมภาพันธ์เลยค่ะ น้องบูมก็ต้องรีบจัดนะ เพราะว่าการนอนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญรู้ไหม
ได้เลย และทีนี้ยังจะไปหาอะไรในห้องน้ำอีกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไปแล้ว เพราะว่าถ้ามีที่นอนอันนี้พี่ก็จะนอนทั้งวันเลย นอกจากที่เราจะใช้เวลากับที่นอนเยอะ น้องบูมรู้ไหมว่าเราก็ใช้เวลากับที่ทำงานเยอะเหมือนกัน และเราใช้อะไรกับมันเยอะรู้ไหม
งานไงคะพี่แพร
เฮ้ยไม่ใช
เอ้าแล้วมันจะคืออะไรอะคะ
่ ก็เก้าอี้ไงคะน้องบูม
อ๋อ
เราก็ต้องนั่งทำงานบนเก้าอี้สิคะ นี่เลย Be Well เก้าอี้ทำงานเพื่อสุขภาพรุ่น MBS มีพนักพิงสีขาวเทาเรียบหรูนะคะ จะบอกเลยว่าตัวนี้พนักพิงหลังเขาทำเป็นแบบยืดหยุ่นดีไซน์แบบโครงสร้างตะข่าย3มิติ ระบายอากาศได้ดีเยี่ยมเลยนะน้องบูม
อื ม
และที่สำคัญเขาปรับตั้งค่าแรงต้านพนักพิงหลังให้เหมาะสมกับรูปร่างแล้วก็น้ำหนักของตัวเราได้เลย และที่สำคัญนะคะเขามาพร้อมกับที่วางแขนแบบ 4D นี่น้องบูมดูมันจะปรับได้ทั้งสูงต่ำกว้างแคบหน้าหลังนะคะ
อืม
และมาพร้อมกับการปรับมุมองศาเพื่อรองรับการนั่งได้ทุกอิริยาบถเลย โครงสร้างเก้าอี้ขาและล้อของเขานะคะ ผลิตจากพลาสติกเกรดเดียวที่ใช้ในอุตสาหกรรมรถยนต์ด้วยนะคะน้องบูมพี่ให้ดูนี่ดูล้อเขาเป็นไง
โห
นี่แล้วเขายังมีบริการประกอบติดตั้งฟรี
พี่แพร
ทั้งในเขตกรุงเทพและปริมณฑลด้วย
แบบนี้แพงแน่
น้องบูมอย่าพูดไปพี่จะบอกเลยว่าเพื่อสุขภาพไม่แพงค่ะไม่มีคำว่าแพง
ๆเฮ้ย เท่าไหร่คะพี่แพร
เพราะว่าวันนี้นะคะเขาจัดโปรโมชั่นลดพิเศษจากราคา 29,900 บาท ลดเหลือเพียง 19,999 น้องบูม ลดไปเป็นหมื่น
อืม
ลดต่อที่ 1 ไม่พอมาค่ะ
ปัง
ต่อที่ 2 ยังลดให้อีก อย่าลืมกรอกโค้ด CONNC4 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 นะคะ และก็จะได้ลดเพิ่มอีก 15% ไม่มีขั้นต่ำลดสูงสุดถึง 3,000 บาทเลยน้องบูม
และอย่าลืมนะคะที่บอกไปนะคะว่าเรามีสิทธิ์จำกัดถึง 100 คนเท่านั้นนะคะ ใช้โค้ดได้เลยตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ค่ะ
อ่ะพี่บอกแล้วเพื่อสุขภาพไม่มีคำว่าแพงแพงไหมล่ะแพงไหมล่ะ
ไม่แพงเลยค่ะจัดไปเลยค่ะสำหรับใครที่เป็น
อ่า
FC เก้าอี้ต้องจัดแล้วค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจเนาะ
พี่แพรเมื่อสักครู่นี้ของพี่แพรเป็นเก้าอี้ใช่ไหมคะที่อยู่นานกับเราใช่ไหมและมีอีกสิ่งหนึ่งที่มันอยู่กับเราตลอดเวลานั่นก็คือแผ่นรองเมาส์
เออจริงด้วยนะน้องบูม
ใช่ไหม แล้วเวลาพี่แพรทำงานมีแผ่นรองเมาส์หรือเปล่า
ยังไม่มีเลยอ่ะพี่ก็ว่ามันปวดข้อมืออยู่นะ
อ่ะงั้นก็ งั้นก็ต้องจัดตัวนี้เลยพี่แพรหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเดี๋ยวบูจะให้ดูตัวนี้เลยพี่แพรอันนี้นะคะก็จะเป็น
ไหน
Bewell นะคะแผ่นรองเมาส์เพื่อสุขภาพมีแบบนี้เลยรุ่น้นี้นะคะมีส่วนนูนรองรับข้อมือนะคะวัสดุของเขานะคะทำจากผ้าไลคร่านะคะสีเทานะคะอันนี้นะคะก็จะเป็น
โอ
memory foam ที่รองรับตรงบริเวณข้อมือด้วยนะคะพี่แพร
โอ้โหดีเลยอ่ะ
สุดยอดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการกดทับของเส้นประสาทนะคะบริเวณข้อมือและป้องกันการเสียดสีของข้อมือกับโต๊ะทำงานสุดยอดนะคะแล้วก็ช่วยทำให้รู้สึกคลายกล้ามเนื้อบริเวณข้อมือเนี่ยเวลาแบบเราเลื่อนเมาส์บ่อยๆเราก็จะเมื่อยเนาะอันนี้ใช้นี้ก็จะแบบผ่อนคลายนะคะแล้วก็มีความกว้างของแผ่นรองเมาส์ที่สามารถรองรับทั้งมือและข้อมือนะคะแล้วก็ทำให้การใช้งานข้อมือขณะนั่งทำงานเนี่ยรู้สึกสบายมากขึ้นนะคะแล้วก็แผ่นรองกันลื่นนะคะ
อืม
Anti Slip Rubber Base เนี่ยค่ะอีกทั้งเนื้อผ้าแบบไลคร่านี่ค่ะทำให้การใช้เมาส์เนี่ยลื่นไหลไม่สะดุดเลยค่ะพี่แพร
โอ้โฮพี่ว่าแผ่นรองเมาส์ก็เป็นอะไรที่หลายๆคนมองข้ามแต่จะบอกว่าสำคัญจริงๆสำคัญต่อสุขภาพเรามากๆเลยแบบว่าเขาจัดเต็มขนาดนี้ราคาเขาจะแพงไหม
ใช่ ใช่ ไม่แพงเลยค่ะพี่แพรนี่เพราะว่าราคาปกติเขานะคะจะอยู่ที่799 บาทแต่ว่าวันนี้พิเศษจากราคาปกตินะคะเหลือ399 บาทค่ะพี่แพร
โอ้โฮหลักร้อยเองอะ
อย่าเพิ่งว้าวค่ะพี่แพรเพราะว่าเรายังมีส่วนลดอีกนะคะเพียงใส่โค้ด CONNC4 นะคะเท่านี้ก็จะลดไปอีก 15% ไม่มีขั้นต่ำเลยนะคะลดสูงสุดถึง 3,000 บาทเลยค่ะ
โอ้โฮพี่ว่าต้องรีบไปจัดแหละเพราะว่าลดแล้วก็ยังลดอีกนะคะ
ถูกต้อง
ใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องข้อมืออยู่นะคะต้องรีบไปจัดเลยเพราะว่าเขาจำกัดสิทธิ์แค่100ท่านแรกเท่านั้นนะคะสามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง28กุมภาพันธ์เลยค่ะ
ใช่เลยค่ะใครที่แบบสายทำงานหรือว่าสายเล่นเกมเนี่ยโอ้โห
โอ้โฮ
ไม่ควรพลาดเลย
จริงน้องบูมแล้วพี่จะบอกเลยว่าแผ่นรองเมาส์เป็นอะไรที่ใช้ทุกเพศทุกวัยเนาะอืม
ถูกต้องค่ะพี่แพรพี่แพรต้องซื้อติดไว้ด้วยนะ
โอเคได้ค่ะ น้องบูม ปกติน้องบูมใช้เวลาวันหยุดหมดไปกับอะไรคะ
โอ้โหพี่แพรอย่าให้พูดหมดเวลาไปกับทำงานบ้านเนี่ยแหละก็จะแบบถูพื้นกว่าจะรอมันแห้งกว่าจะโน่นจะนี่
โอ้โห น้องบูม ยังทำความสะอาดบ้านหลายขั้นตอนอยู่เหรอคะ เดี๋ยวนี้เขาทำภายใน1ขั้นตอนแล้วค่ะ เพราะว่าเขามีนี่ค่ะ
ยังไงคะ อืม
Hoover One Power Jet เครื่องดูดฝุ่นดูดน้ำล้างพื้น 3 in 1 ประหยัดเวลาช่วยงานหนักให้เป็นเบาค่ะ
โห
จะบอกว่าอุปกรณ์ดูดฝุ่นและถูพื้นแบบไร้สายตัวนี้นะคะทำความสะอาดเพียงขั้นตอนเดียว เหมาะกับการทำความสะอาดพื้นผิวหลายประเภทด้วย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นพื้นไม้ พื้นไม้ปาเก้ พื้นกระเบื้อง หรือว่าลามิเนต หรือว่าพื้นพรมเขาก็ทำความสะอาดได้นะคะ แรงดูดทรงพลังสามารถดูดสิ่งสกปรกได้ทั้งแบบเปียกแล้วก็แบบแห้งเลย และที่สำคัญนะคะ ยังช่วยให้พื้นแห้งเร็วกว่าวิธีการทำความสะอาดแบบปกติด้วย ระบบหัวฉีดสเปรย์คลีนสามารถควบคุมการจ่ายน้ำยาทำความสะอาดได้อย่างเหมาะสมทุกที่ทุกเวลาที่น้องบูมต้องการเลย
โห
นี่พี่ก็จะบอกว่าวันหยุดนะคะ พี่ไม่ต้องมาทำงานบ้านอะไรทั้งวันค่ะ พี่มีตัวนี้ทำขั้นตอนเดียวจบ อยากมีเวลาว่างแบบพี่บ้างไหมล่ะ
อ๋อ อยากสิเอ้ยแปลกๆเหมือน
ก็เนี่ยเดี๋ยวพี่จะบอกราคาให้บอกเลยนะคะ
โอเค
เพราะว่าวันนี้นะคะเขาให้ราคาพิเศษค่ะ จาก 22,900 บาทนะคะ วันนี้ลดเหลือเพียง 12,500 บาทค่ะทุกคน
โอ้โห
โอ้โห ลดไปเกินครึ่งอ่ะ
ราคาสุดปัง
และพิเศษกว่านั้นนะคะ ใครคิดว่าลดแค่นี้ยังไม่พอยังไม่ถูกใจยังไม่สะกิดใจฉันนะคะ ก็นี่เลยค่ะกรอกโค้ด CONNC4 นะคะ ลงไปแล้วเราจะได้ส่วนลดอีก 15% ไม่มีขั้นต่ำนะคะ ลดสูงสุดเพิ่มอีก 3,000 บาทไปเลยค่ะทุกคน
อื ม และอย่าลืมนะคะที่เคยบอกไปนะคะทุกคนว่าเขามีสิทธิ์ถึง100คนเท่านั้นนะคะสามารถใช้ได้ตั้งแต่วันนี้แล้วก็จนถึงวันที่28กุมภาพันธ์เท่านั้นค่ะ
เป็นไงน้องบูม อยากมีเวลาว่างแบบพี่อ่ะ ก็รีบไปซื้อนะ
จัดไปค่ะหนูจะได้ออกไปช้อปปิ้งแบบพี่แพรบ้าง
ออกไปช้อปปิ้งทำเล็บอะไรแบบเนี้ยเคยไปปะ
เออดูซิโหเล็บดำปีเลยเนี่ย
ก็ว่าทำแต่ความสะอาดบ้าน เป็นยังไงบ้างคะ คนรักบ้าน NocNoc Choice จัดสรรสินค้ามาให้คุณโดนใจไหมคะ บอกเลยว่าถ้าใครอยากเจอสินค้าเด็ดๆโปรดีๆแบบนี้อีกนะคะ สามารถติดตามรายการ NocNoc Choice ได้ทาง Facebook และ YouTube ค่ะ
ค่ะแล้วสำหรับใครนะคะที่อยากติดตามโปรโมชั่นเด็ดๆนะคะก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook Instagram YouTube นะคะแล้วก็ TikTok Twitter Line และเว็บไซต์ nocnoc.com ค่ะ
ส่วนใครนะคะที่ยังไม่มีแอปพลิเคชัน NocNoc นะคะ รีบหยิบโทรศัพท์ของคุณขึ้นมากดโหลดเลย เพราะว่าวันนี้เขามีทั้งใน App Store และ Google Play แล้วค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะพวกเราสองคนนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากไว้ด้วยนะคะว่า NocNoc เพื่อบ้านในทุกจังหวะชีวิต
แรงบันดาลจริงให้บ้านคุณ วันนี้นะคะ เราสองคนต้องขอตัวไปช็อปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
NocNoc.